แล้ววันนี้นะคะเราทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะขอลาไปก่อน กับวง น้องน้ำสุดสวยกับนักดนตรีสุดหล่อจ๋า ขอรูปรวม ฮะ เฮ้ยแกยังฝึกงานอยู่เลยแกมาดองตังค์ให้ฉันทำไม ไม่ใช่ของแกเหรอโอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ เด็กๆนะคะไม่ต้องมาฟังมาให้ก็ได้ค่ะหนูรู้ว่าทุกคนยังต้องทำงานหาเงินเข้าห้อง เอ้ยขอบคุณค่ะเรา take a picture รวมกันก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ฟังนี้ก็ มันคงไม่หลุดหรอกเนาะ ขอบคุณค่ะ ปิ๊กปิ๊กสนาวาปิ๊กปิ๊กสนาวา รูปหล่อรถขับได้โทรศัพท์ถ่ายรูปได้นะจ๊ะโสดด้วยรับทอมหล่อๆสักคนไหมคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบศิลปิน AF นะคะ พิกซโนวาจะพาทุกคนไปเจอได้ทุกคนเลยนะคะโอเคเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่าพวกพี่อย่าเพิ่งไปไหนพี่นัทจะรีบสะพายกระเป๋าไปไหน คะไม่เอาพอไม่เอาถ้าใครอยากจะถ่ายรูปกับมือเบสเนี่ย ต้องคิดตังค์เพิ่มนะพี่เด็กมานี่ดิ นี่แฟนเขานี่แฟนเขาแกดูแกด้วยแล้วแกดูแฟนเขา แล้วไม่ใช่นะคะที่เหลือนี่ตาวาวมองแฟนเขาใหญ่เลยนะคะ นะตอนนี้หนูพูดเลยว่าครึ่งของครึ่งของครึ่งเลยพวกพี่น่ากลัวทั้งคู่ตอนนี้อาจจะโดนแยกคู่ในวันนี้มาถ่ายรูปกันเถอะ เบียร์มาหลายคนก็แอบจองมือกลองหน่อยนะคะ มือกลองเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่สิมือกลองนี่หล่อเหลานะคะแต่ว่าเป็นเขามีข้อดีนะตัวเล็กกระทัดรัดนิดหนึ่งสามารถพกไปไหนมาไหนได้ เฮ้ยมาถ่ายรูปกันดีกว่า 5 1 5 2 3เฮ้ 1 2 3เฮ้ เยี่ยมมากค่ะหนูเฮ้ดังสุดเลย ขอบคุณทุกคนมากนะคะหวังว่าเราจะได้พบกันในครั้งหน้าแล้วก็ meeting บ้านน้องน้ำนะคะใครยังไม่จองคะ ใครยังไม่จอง meeting คะ ก็ได้ก็ได้ ใครทำโทรศัพท์หาย iPhone 5 ลืมไว้ในห้องน้ำ ตรงใครเก็บได้ พี่น้องเก็บได้ แต่ว่ามาให้พี่เชอรี่ คือใครทำโทรศัพท์ iPhone 5 หายนะคะมาที่เชอรี่ไหนมองหน้าให้เห็นหน้าหน่อย ให้เขาดูหน้าเขาจะได้รู้ว่าคนไหนหรือว่าถ้าสมมติติดต่อเชอรี่ไม่ได้เบอร์โทรศัพท์
061 873 0101
เชอรี่นะคะขอเสียงปรบมือให้กับเชอรี่หน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนในวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเรา จะ แหมจะลงแล้วก็ถ่วงเวลา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ทุกๆคนขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำเลี้ยงหลายบาทอย่างนี้ ก่อนนะ โอเคโอเค ไปสิ